ตื่นมาเก็บยางตี 4ค่ะทุกคนดู แข็งดี หยอดน้ำกรดเสร็จเมื่อวานประมาณ6 โมงเย็น ยางแข็งดีค่ะ เพราะว่าเรากวนน้ำกรด เข้ากันกับน้ำยางดีมากทุกคน ปกติเราจะ กรีดยาง2 ชั่วโมง หยอด1 ชั่วโมง แต่เมื่อวานคือกรีด2 <laughs> หยอด2กรีดกับหยอดเวลาเท่ากันเลยค่ะ ก้อนยาง ใหญ่ๆเลย เดี๋ยวก็จะมีคนถามว่ายางกี่มีดนะคะ ยางของเรามันจะมี5 มีดกับ4 มีด ก้อนใหญ่ๆ ยัดไปเลยนะคะ ไปค่ะ ไปเก็บยางต่อ